สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เราจะไปซื้อของกินของใช้กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เอาของกลับมาที่ห้องเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่า รีบซื้อแล้วก็รีบกลับนะคะ เพราะว่าร้อนมากนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือของที่เราซื้อวันนี้นะคะ ก็จะมีของกินของใช้ มีทั้งของไทยแล้วก็ของเกาหลีนะคะ เรามาดูนะคะว่าของไทยที่เกาหลีเนี่ยราคาเป็นยังไงกันบ้างราคาค่อนข้างแรงอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นของนำเข้านะคะ ส่วนของใช้ที่เป็นของเกาหลีก็ราคาไม่แพงค่ะ
เราก็เติมโทรศัพท์ด้วย
ได้อะไรมั่ง
ได้นม
มีของไทยด้วย
นมไวตามิลของเกาหลี
เท่าไหร่
พริกนี่ประมาณ
น้ำพริก900 วอน
900 วอน ไอศครีม 1,500 อันนี้ 1,500 บาท แล้วก็นมเปรี้ยว นี้แพ็ค 2,900 พริกแกง นี้ของอร่อย แกงไตปลา 4,500
ของไทยนะคะ
4,500 ครับ อันนี้3ชั้นถูกมาก ได้อย่างเยอะ 7,500
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ 7,800
<laughs>
7,880 วอน
ไม่ถึง ประมาณ200กว่าบาท
นี่ก็เป็นพวกผักนะฮะ ผัก ถั่วนี้ประมาณ 2,000 วอน นี่
โอ้
เห็นไหม
เห็น
แล้วก็มีขนม ขนมนี้อร่อยครับแซ่บ อันนี้เป็นถั่ว
ถั่วลันเตาอบ
ลันเตา 3,000 วอน
อันนี้ซื้อที่ไดโซะ
ได้เยอะครับได้เยอะ เป็นของใช้ ยาสีฟันครับ ยาสีฟันนี่ถูกมากทุกยี่ห้อเลย หลอดละ 1,000 บาท เอ้ย 1,000 วอน
1,000 วอน
เร็วไป 1,000 วอน
30 บาท
1,000 วอน อันนี้สำหรับของคุณผู้หญิงครับ อันนี้เป็นสีทาเล็บ
ของคุณแม่เอง
ซื้อที่ไดโซ
15 บาท
อันนี้ 1,000 วอนครับอันนี้ถ้าเป็นสี
30 บาท
อันนี้ 2,000 วอน 2,000 วอน
Cotton Buds
cotton bud
Cotton Buds ถูกมาก15 บาท
สี่ครอบครับแก้วน้ำ ได้เยอะครับแก้วน้ำอันนี้500 วอน500 วอน
15 บาท
15 บาท บ้านเรา15 บาท
น้ำยาซักผ้า
เป็น ถุงเท้าครับถุงเท้าอันนี้ อันละ 1,000 วอน สวยครับ ของคุณผู้หญิงก็จะแพงขึ้นมาหน่อยครับถ้าเป็นสีอันก็ประมาณ 1,500 วอน นี่ 1,500 วอน สีสดใส น้ำยาซักผ้าครับ น้ำยาซักผ้านี่กี่กิโลนะผมดูก่อนนะ
2.1 ลิตร
อ๋อนี่ 2.1 ลิตร ราคาเบาๆครับ 3,000 วอน
90 บาท
ที่เกาหลีไม่แพง 3,000 วอน
ดูของไทยดิของไทยมีอะไรบ้าง
ของไทยนี่เป็นพวก
นี่ไง
มะเขือ
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล 2,000 วอน
ของไทยจะแพงนะคะ เพราะว่าเป็นของนำเข้า
2,000 วอน ของไทยจะแพงอันนี้เป็นมะขามเปียก 2,000 วอนมะขามเปียก
60 บาท
10 บาท คนอครับอันนี้คือคนอ6 วอน <laughs> นี่6
ใช่เหรอ
วอน
600 วอน
600บอก
อืม
เอาเขียนกิโล600 วอนผมลืม
<laughs>
600 วอน 600 วอนเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้
อันนี้เป็นน้ำพริกเผา
มี พริกเผาแม่ประนอม
น้ำพริกเผาแม่ประนอมนี้ราคา เท่าไหร่นะเราซื้อมาเมื่อกี้
2,900
นี่ครับ 2,900 วอน อร่อยครับ
มาม่ามาม่า มาม่าไทย
มาม่าไทยครับ
เอ้ย ไม่ใช่ยำยำ
เอ้ยยำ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 จัมโบ้
ยำยำห่อละ600 วอนนะคะ
นี่ครับ สองห่อก็ 1,200
โซดา
โซดาสิงห์ ของไทยครับ
ฮะ
800 วอนครับ
800
800 วอนครับ นมครับไวตามิล
1,000 วอน
1,000 วอนครับ
30 บาท
30 บาท
ของมาไกล
แล้วก็
น้ำพีช น้ำลูกพีช
น้ำลูกพีช ลองดู
จริงๆเราตั้งใจจะไปซื้อลูกพีชนะคะ แต่ว่ามันไม่มีวันนี้มันเป็นวันหยุดของเกาหลี
900 วอนครับ900 วอน ได้เยอะครับ
ตอน
กล่องใหญ่เลย
ใบไอแผ่นเกี๊ยวพ่อ
นี่ของไทยแผ่นเกี๊ยว แผ่นเกี๊ยวนี่ราคาเท่าไหร่นะ
แผ่นเกี๊ยวนี่น่าจะประมาณ3,000 4,000 ประมาณนี้แหละ
ซื้อมา นี่ครับ ประมาณ 4,000 วอนครับ 4,000 วอน
ก็มี
มาไทย
ปลาท
อันูนี้ปลาทู มาทำไก่แกงไตปลาครับ อันนี้ 4,500 วอนครับ 4,500 วอน ตัวใหญ่ครับ
แพงอยู่
ตัวใหญ่มาก ต่อไปเป็นกระเทียมครับ กระเทียม ตอนนี้หายากครับ เพิ่งได้มา
ช่วงนี้กระเทียมแพงมากเลยนะคะ เพราะว่า
น้ำท่วมด้วยครับ
น้ำท่วมนะคะ
1,400 วอนครับ
1 ขีดประมาณ1 ขีด
1 ขีด แล้วก็จะมีเป็นหน่อไม้
หน่อไม้นี่ของไทยนะคะ
หน่อไม้ของไทย นี้ราคา
2,500
2,500 วอนครับ 2,500 วอน
หน่อไม้ต้มน้ำเกลือนะคะ เส้นขนมจีนอันนี้ของเวียดนาม
นี่ครับ ที่ของจริงจะเป็นแบบนี้ครับเป็นของประเทศเพื่อนบ้านครับที่เวียดนาม
เดี๋ยวเราจะเอามาต้มเอานะคะ
เป็นของจริง
ไอศครีม
นี่ไอศครีมอีก นี่เป็นแบบขนมปังครับ เมลอน อันนี้ 1,800 วอน อร่อยครับ
อันนี้ของโปรดเธอเนี่ย
ขนมกินเล่นครับ ขนมขาไก่
ขาไก่แพงมาก
ขาไก่แพง
2,000 วอน
2,000 วอนครับ
60 บาทนะคะ
60 บาทบ้านเรา
แต่ว่าด้วยความอยากกิน
มีโกนครับ คืออันนี้มีโกนหนวดนะครับสำหรับคุณผู้ชายครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้ครับ อันนี้มีอยู่ 5 ชิ้น 1,000 วอน
ถูกมาก 30 บาท
30 บาทครับ
เนี่ยหนังไก่
อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลต อันนี้เป็น เพิ่มพลังงาน 1,500 วอน
และเพิ่มความอ้วน
แผ่นใหญ่ กินได้ครับ อันนี้ของโปรดครับ หนังไก่ นี่คือ ของโปรด อร่อยมาก 1,800 วอนครับ หนังไก่
40 บาท
หากินยาก คือของทั้งหมดนี้ก็ ซื้อมาครับวันนี้
หมดไป
หมดไปทั้งหมด 100,000 วอน วันนี้ก็ ของใช้ของกินครับ หมดไป100,000 วอนครับสำหรับวันนี้ ก็ทุกอย่างก็รวมหมดนะครับ100,000 วอน ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย